สวัสดีครับนักเรียนครับ วันนี้เราจะมาเรียนรู้การลงชื่อเข้าใช้บริการต่างๆของ Google App for Education ซึ่งนักเรียนได้รับไปแล้วทาง Facebook กลุ่มนะครับ วันนี้เราจะมาดูว่าเราจะลงชื่อเข้าใช้อย่างไรนะครับ ให้นักเรียนไปที่เครื่องมือเบราว์เซอร์นะครับของ Google Chrome ก็ได้นะครับ เปิดเข้าไป หลังจากนั้นให้นักเรียนพิมพ์ไปที่เว็บไซต์ google.com นะครับ โดยพิมพ์ www.google.com นะครับ แล้วก็กดปุ่ม Enter นะครับ จากนั้นให้มองไปที่มุมด้านขวามือนะครับจะมีคำว่าลงชื่อเข้าสู่ระบบให้นักเรียนคลิกนะครับ จากนั้นให้นักเรียนคลิกไปที่ใช้บัญชีอื่นนะครับ เราก็พิมพ์อีเมลที่นักเรียนได้รับนะครับ จากนั้นก็กดถัดไปครับ เสร็จแล้วก็ใส่รหัสผ่านนะครับ กดถัดไปอีกครั้งหนึ่งครับ ระบบจะขึ้นข้อความยินดีต้อนรับผู้ใช้ใหม่นะครับ ให้เรียนกดยอมรับ จากนั้นระบบจะบังคับให้นักเรียนเปลี่ยนรหัสผ่านนะครับ ให้นักเรียนตั้งรหัสผ่านขึ้นมาเองนะครับ อย่างน้อย 8 ตัวอักษร แล้วก็มีตัวภาษาอังกฤษ แล้วก็ตัวเลขผสมกันนะครับ อย่างน้อย 8 ตัว อันนี้ก็ยืนยันอีกครั้งหนึ่งนะครับ ใส่เหมือนกันนะครับ ทั้งข้างบนแล้วก็ข้างล่าง เมื่อใส่เหมือนกันแล้วก็กดที่เปลี่ยนรหัสผ่าน ท่านี้ก็เป็นอันเรียบร้อยนะครับ นักเรียนได้ลงชื่อเข้าใช้บัญชี Google App for Education เรียบร้อยแล้วนะครับ